แดกกล้วยโคนโคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูนะคะพฤติกรรมของสองสาวเมื่อเขาเจอกันนะคะ
อะไร
สาวคนหนึ่งสวยมาก สาวอีกคนหนึ่งกำลังจะดู
พี่อะไรอ่ะอีกแล้วเหรอ
ดอะไรอยู่ดูนะคะ
คลิปอีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรกัน
สวัสดี
อะไรอ่ะ
สองคนนั้นน่ะ
ค่ะ ตองนาตาลีนะคะราชงค่ะ
อีเจทำอะไรอ่ะลูก
สวัสดีค่ะ บริทนีย์สเปียร์ค่ะน้องสาวตอนนั้นมีผมสีทอง
อีเจพามากเลยเจอุ้ยเจใส่รองเท้าของใครลูกไหนดูซิ
มาดามวิเวียนเลยค่ะ
อุ้ยเลิศเอาสิ
โอ้
ไหนทำท่ากินกล้วยสิลูก
ดูจะป่วยไหมคะจะป่วยไหมคะ
แล้วผู้ชายที่เคยจีบหนูเห็นหนูในภาพลักษณ์วันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยแคร์ไหมลูก พี่ตองด่ามันซิมันแรงไหม
มันแรดค่ะคุณพี่
มันมาถึงมันจับไปกี่คลิปครับพี่ตอง
3 คลิป
สาม
คนเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะ อยากกินกล้วยทางแท็กซี่กินกล้วยแท็กซี่เดี๋ยวจะสอน
ฮะ เราไม่ยอมแต่ต้องมีท่ากินกล้วย
ไม่กูจะเรียกยุทธเรียกคนให้มึงดูวิธีการกินกล้วยแบบว่าตัวแม่ขั้นเทพเขาแดกกันยังไงนะคะต้องดูอย่างนี้นะคะ
อยากเห็นเมียเด็กเกรียนกินกล้วยสัก
อืม
เออเอยมีลิปสติกทำไมต้องมีลิปสติกติดอ่ะ
ต้องกินให้มิดด้ามอย่างนี้นะคะ
คางด้วยคุณแม่
อ๋อ
อ๋อ
เพชรขออนุญาตไม่ repost คลิปนี้นะคะเพราะว่า18บวกอาตาเจมบ้างค่ะเห็นบอกว่าอยากค้างให้ได้ยิ่งกว่าตอนนาตาลี
อืม
หุ่นดีเจลเลิศเวอร์หาเอวไม่เจอเลยค่ะคุณแม่
ดูค่ะดูค่ะ
ใช่ไหมพี่เอ๋
โอเคค่ะก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักของพี่น้องเขาเมาส์กันนะคะสองคนนี้เขาสนิทกันเร็วมากเคมีเขาตรงกันอย่างรวดเร็ว
เออเดี๋ยวก่อนขอท้าด้วยกัน
อะไรคะ เอาสิใครสนใจคนไหนก็ติดต่อมาได้นะคะฟรีนะคะทั้งสองคนนี้เลยค่ะชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
ไม่ชอบไม่แคร์
กินกล้วยค่ะ
เรื่อยๆสวัสดีค่ะ